สิ่งที่รอคอยมานานมาก ขอบคุณโรงเรียนที่เคี่ยวเข็น ขอบคุณคุณหมอไมเคิล
โอ้ขอบคุณครับ
ที่ดูแลนักเรียนอย่างดี คุณหาเงินได้ไม่จำกัดกับการทำงานบนเรือสำราญซึ่งโรงเรียนเตรียมพร้อมที่จะดูแลคุณและ train คุณเรื่องนี้ด้วยครับ
สวัสดีครับพี่โย
สวัสดีค่ะ
อันนี้เราก็ได้เจอพี่โยแล้วนะฮะอันนี้แหละเป็นนักเรียนในความภาคภูมิใจของโรงเรียนของหมอไมเคิลเองนะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักพี่โยพี่โยแนะนำตัวเองหน่อยว่าเป็นอะไรมาจากไหนทำอะไรมาก่อน
ชื่อพิมรดาค่ะ
อ่า
ชื่อพิมรดาเลิศหิรัญศิริกุลจริงๆแล้วเป็นเซลล์มาก่อนค่ะทำเซลล์มาทั้งชีวิตเลยค่ะ
อ่า โอเค
แล้วทีนี้พอ
อ่า
เห็นประกาศเรือสำราญของหมอไมเคิลก็เลยเอ๊ะลองเปลี่ยนสายดูดีกว่า
อ่า อ่าฮะ
อะไรแบบนี้ค่ะ น่าจะได้เงินดีก็เลยสมัครเรียนมาที่โรงเรียนหมอไมเคิลค่ะ
โอเค นี่เลยคือวันนี้เรามาส่งพี่โยนะพี่โยเนี่ยโอ้โหแบบสุดยอดมากเดี๋ยวจะให้ว่าแบบอะไรนะได้ข่าวว่าได้เป็นเรือแบบก็เรียกอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ เรียกว่าเป็นใหม่ที่สุดใช่ไหมพี่โยเรือเลย
ใหญ่ที่สุดในโลก
ไปเรืออะไรนะ
Icon of the Sea
Icon of the Seas ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วแบบเพิ่ง launch เมื่อแบบต้นปีนี้เอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไอเขาเรียกว่าไฮโซสุดแล้วแล้วพี่โยเราเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาตอนสอบนี่คือ star ได้เขาเรียกได้ดาว
ได้ดาวจากใช่ค่ะ
ไม่กี่คน ของรุ่นที่สอบนะ
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งใน2 หรือ 3 คนของโรงเรียนเรานี่แหละนะโรงเรียนเราได้ star หลายคนนะพี่โยนี่คือเป็นคนแรกที่ได้ star ของโรงเรียนเราเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่โยเนี่ย อะไรนะ เล่าหน่อยว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรบ้างขออีกรอบขออีกรอบ
ก่อนหน้านี้เป็นเซลล์ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเซลล์ดูแลงานเซลล์เป็นหัวหน้าฝ่ายขายมา
อ่าอ่าฮะ
นะคะ แล้วก็ก่อนหน้ามาเป็นหัวหน้าฝ่ายขายก็จริงๆ ก็ไปต่างประเทศเรื่องงานนวดมาอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเลยเอา2ประสบการณ์2ส่วนนี้มาทำให้
อ่าฮะ
ได้ดาวจาก interviewer จากลอนดอนค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยสำหรับวันนี้ก็คือเรามาพี่โอวันนี้มาอะไรมาเตรียมบินไปที่ไหนนะครับ
จริงๆจริงๆวันนี้ก็คือ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่าได้
อือฮึ
assignment ภายใน 20 วัน 2 เรือสำราญ
อ่า
นะคะลำแรกก็คือ Marina of the Sea
โอเค
แต่ว่า เกิดเหตุการณ์ก็คือแม่ผ่า
อ่า
พอแม่ผ่าตัดมะเร็งก็เลยเลื่อนไปแต่ว่าเลื่อนไปแค่ประมาณ
อ่าฮะ
10 วันได้เรือที่ 2มา
โอ้โห
แล้วเรือที่จริงๆ Marina of the Sea คือเรืออันดับ 2 ไม่ใช่อันดับ 2เขาเรียกว่าประมาณ 4-5 4,000 passenger
อ่าฮะ
ซึ่งก็เป็นเรือระดับกลางจนถึงขนาดใหญ่
อ่าแต่ว่า
นะคะ แต่ว่าพอเลื่อนไปประมาณ 10 วัน
เออ
planner ให้ Icon of the Sea มา
เป็นไงมันว้าวเลยใช่ไหม
มันว้าวจนแบบว่า แม่หนูต้องบิน
<laughs> อ่า
แม่หนูต้องบินเพราะว่าจริงๆ Icon of the Sea ต้องยอมรับว่าเขาใหญ่ที่สุดในโลก
อืม อ่า
ใหญ่ที่สุดในโลกหรูที่สุดในโลก passenger เยอะที่สุดในโลก
ฉะนั้นถ้าเขาเรียกว่าอะไรใหญ่ที่สุดในโลกหรูที่สุดในโลกเนี่ยมันแสดงว่าอะไรเราก็ต้องได้อะไรรายได้ดีที่สุดในโลกด้วยถูกไหม
จริงๆ ลูกค้าเยอะที่สุด
อ่า
แล้วก็ไปสิงหานี่คือลูกค้าเยอะแล้วเป็นตัวเลขที่ดี high season ค่ะ
โห high season ด้วย อะไรกันเข้าข้อขนาดนี้ โชคดีมากๆพี่โยสุดยอดสุดยอด
High season ค่ะ high season ของอเมริกา
อ๋อ
แล้วก็เรือนี้วิ่งอยู่ในแถบของอ่าวเม็กซิโก
อ่าฮะ
แล้วก็อยู่ในไมอามี่ฟลอริดา
อ่า
โคโคเบย์ซึ่งจริงๆอ่ะ
อ่า
มันอยู่ในตำแหน่งที่เขาหนังเรื่อง Fast and Furious Coco Bay
โอ้โห
Baywatch ค่ะ
ไอ้ทำการบ้านมาดีนะเนี่ย ไม่ได้เตรียมกันเลยนะ
<laughs> อ ยู่ Baywatch ค่ะ
อ่า
ตรงที่จะไปก็คืออยู่ Baywatch ซึ่งเป็นที่เขาแสดงหนัง Fast and Furious ค่ะ
ครับ สังเกตว่าแบบเวลาที่เราเหมือนอะไรนะมีความแบบเขาเรียกภาคภูมิใจแล้วในความประสบความสำเร็จของตัวเราเองอะเห็นไหม
เออ
อะไรทุกอย่างมันจะออกมาหมดอะโดยแบบอันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะคือแบบพี่โยนี่คือแบบข้อมูลแน่นมากแน่นกว่าหมออีกตอนเนี้ยโอเคคราวนี้อยากให้พี่โยแบบเล่าหน่อยแบบกว่าจะมาถึงวันเนี้ย
ค่ะ
ผ่านอะไรมาบ้างตอนระหว่างเตรียมตัวอะไรเงี้ยเป็นไงบ้าง
โอ้จริงๆจริงๆ
อืม
เป็นเด็กหลังห้องไหมนะ
อ่า เอาจริงๆนะพี่โยแม่งตัวปวดเลย <laughs> ทุกเดือนต้องประชุมเขาเรียกประชุมนักเรียนทุกคนในคลาสอ่ะคนนี้เลยตัวก่อวอร์ด
เอาตัวก่อวอร์ดค่ะ เป็นตัวก่อวอร์ดจะเป็นเด็กหลังห้อง
อ่า อ่าฮะ
ใช่ค่ะ แต่ก็มีความตั้งใจนะ
อ่า
แล้วก็โรงเรียนก็คือมีความพร้อม
อ่า
นะคะ มีความพร้อมมีอาจารย์ที่ไอวีค่อนข้างจะชอบมาก
โอเค อ่า อ่า
ครูสอนภาษาอังกฤษคือเป๊ะค่ะ
อ่าฮะ อ่าก็คือได้เรียนกับครูชาวต่างชาติเลย
ได้เรียนกับครูชาวต่างชาติเลย
อ่าฮะ
ซึ่งค่อนข้างจะภาษาค่อนข้างจะแน่นนะคะ
อืม อ่า
แล้วก็อุปกรณ์การ support ของโรงเรียนค่อนข้างจะดี
อ่าฮะโอเค
นะคะ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เราสามารถก้าวขึ้นมาสู่
อืม อืม
ระดับนี้ได้
อืมโอเคอ่ะมีถามอะไรไหม
นะคะ
พี่โยอายุเท่าไหร่ละคะ
อ่าโอเคได้ได้อ่ะคราวนี้อยากรู้แล้วโอ้โหเก่งๆแบบนี้ตอนนี้พี่โยอายุเท่าไหร่ละ
อายุ 44 ปี
44 ปีเป็นไง
44 ปี4บวก4เป็น 8 ค่ะ 8 ก็คือเงินค่ะ
เฮ้ยโอ้โหวันนี้นางพลังล้นมาก แบบบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศตั้งแต่ตอนสอบเนาะวันที่แบบพี่โยสอบได้นี่แบบจริงๆนะแบบดีใจแทนแทบจะแบบร้องไห้ด้วยไป
ค่ะ มันได้ดาวด้วยไงประเด็นมันน่ะได้ดาวด้วย
เออโอ้โห ไม่โม้เลยฮะอันนี้แต่ว่าดาวดาวคืออะไรเออ
ดาวจริงๆก็คือ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ คนที่มาสัมภาษณ์ก็คือบินตรงมาจากอังกฤษเลยก็คือเจนินบราวน์
อืม อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเจนินบราวน์เขาจะดูทั้งทักษะภาษาด้วยแล้วก็ทักษะการนวดด้วย
อืม อ่า อ่าฮะ
แล้วก็เขาจะดูว่า skill ของคุณ background ของคุณมาจากไหนเพราะฉะนั้นเขาดูว่าโอเค
อ่า อ่า
ภาษาคุณเก่งภาษาคุณได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะกากบาทหัวคุณไว้ว่า
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
เออคนนี้แหละ น่าจะเหมาะที่สุดแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
<laughs> โอ
ซึ่งการสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วก็คือเขากาให้ดาว10คน
้ เออ
ซึ่งเราติดหนึ่งในนั้น
อืม อืมโอ้โหเป็นไงล่ะ
ค่ะ แต่จริงๆไม่ได้แต่จริงๆ คนได้ดาวก็ไม่ใช่ว่าจะได้เรือใหญ่เสมอไปด้วย
อืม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 คือต้องเก่งบวกเฮงไง
เข่งหมวกเข่งค่ะ
แล้วจริงๆนะคือแบบจังหวะมันแบบแล้วก็จริงๆก่อนหน้านี้นะคือเราแบบมันไม่ได้แบบอยู่ดีๆมันจะได้นะนักเรียนบอกเลยว่าพี่โยเนี่ยเขาแบบมีความพยายามความตั้งใจมาโดยตลอดนะ
ค่ะ
บอกเลยว่าแบบแล้วพอแบบทุกอย่างมันอะไร ออกดอกออกผลสุกงอมเต็มที่อ่ะ
ค่ะ
แกก็แบบได้ในสิ่งที่แบบเอาจริงนะทุกคนใฝ่หาแน่นอนแล้ววันนี้แกได้แบบพิเศษมากๆจริง Icon of the Seas นี่คือแบบว้าวมากๆเออ
ว้าวมากๆแต่จริงๆไปเจอก็อาจจะต้องตั้งใจหนักเหมือนกัน
ใหญ่กว่าไททานิก10
อบรม
เท่าอ่ะ
ใช่ใหญ่กว่าใหญ่ตัวไททานิกเยอะค่ะใหญ่กว่าไททานิกเยอะแล้วก็ตอนนี้ยังใหญ่ที่สุดในโลกอยู่
อืม เออใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยโอเคคราวนี้อยากพี่โยฝากถึงรุ่นน้องหน่อยรุ่นน้องหรือคนที่สนใจนิดนึงดีกว่า เออ
จริงๆงานเรือสำราญก็พูดกันตรงๆแล้วมันมาพร้อมกับความ skill ทักษะความสามารถและก็ดวง
อ่าฮะ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีความตั้งใจต้องมีความขยัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ลงเรือไปก็ต้องขยันด้วยแต่ก่อนที่จะได้คุณต้องมีความตั้งใจพอสมควรรายได้นะมันสูงอยู่แล้ว
อ่า ใช่
เพียงแต่ว่าความอดทนต้องสูงด้วยความขยันต้องมี
อืม อ่า ความขยันต้องมี
ความตั้งใจต้องพอสมควร
อ่าฮะ
ได้ใช่ค่ะ
อ่า
แต่จริงๆดวงมูก็ต้องมาด้วยค่ะ
<laughs> อันนี้ไปเยอะเหมือนกันไม่น้อย แต่จัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็มค่ะจัดเต็มจัดเต็ม
นะ มันก็ต้องเก่งบวกเฮงแหละอันนี้เลยเฮงเฮงสุดๆไปเลย
เก่งบวกเฮงต้องเก่งบวกเฮงต้องเก่งบวกเฮงใช่ค่ะต้องเก่งบวกเฮง
รอบนี้ อ่า โอเควันนี้มากับทางที่บ้านปะ
มาที่บ้านค่ะ
เดี๋ยวขอเชิญที่บ้านเขากล้องหน่อยดีกว่าเออเดี๋ยวสัมภาษณ์ที่บ้านด้วย เชิญเชิญแล้วเชิญแล้ว
อันนี้น้องค่ะอันนี้เป็นน้องค่ะ
อ่านี้
อันนี้เพื่อนบ้านทั้งหมดค่ะ
โอเคอยากสัมภาษณ์หน่อยครับว่าวันนี้มาส่งพี่โยเนาะเป็นยังไงกันบ้าง โอเค
อันดับแรกเนาะ
อืม
ตื่นเต้นแล้วก็แบบภูมิใจ
อ่า อ่าฮะ
มากเลย มันเป็นอะไรที่
เออ
impossible
งานเรือสำราญเนี่ยมันเป็นงานที่ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นงานที่สร้างรายได้เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความตั้งใจพอ
โอเค
นะคะเชิญชวนนะคะลองดูครั้งหนึ่งในชีวิต
ได้เที่ยวด้วยทำงานด้วยรวยอีก
ได้เที่ยวด้วยทำงานด้วยนะคะ
อ่า
ค่าคอมมิชชั่นที่ได้คือ 29% ครับ
โอ้
ใช่ค่ะ service 20% retail อีก 9% เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถทำได้ไหม
อ่า โหเยอะมาก เป็นล้านไหมแท็กหนึ่งเนี่ย <laughs> เป็นล้านอยู่แล้ว
อยากเห็นเป็นล้านอยู่เนาะ
<laughs> เฮ้ยถึงอยู่แล้วถึงอยู่แล้ว
อยากเห็นเป็นล้านอยู่ค่ะอยากเห็นเป็นล้านอยู่เพราะฉะนั้นลองดูค่ะ
อืม
ลองดูไม่ได้เสียหลายเชิญชวนค่ะเป็นโรงเรียนที่มีความพร้อม
อืม อ่า
นะคะลองดูได้เลย
ไป เยี่ยมครับไว้เจอกันนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะหรือว่าจะทิ้งคอมเมนต์อะไรก็ทิ้งไปเลยนะเดี๋ยวไปตอบให้โอเค
แล้วก็ทางแล้วก็พี่เองพร้อมที่จะสนับสนุนโรงเรียนอยู่แล้ว
อืมเนาะ
นะคะเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ทักมาได้เลยค่ะ
มีอะไรก็ถามไง ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะฝากคำถามไปหาพี่โยได้เลยโอเค
นะคะมีอะไรเดี๋ยวเราแจ้งกันค่ะ
จ้าบ๊ายบายไว้เจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ